ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
한국어 소개
พูดจาภาษาเกาหลี
안녕하세요, 청취자 여러분.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะกับช่วงเวลาของการเรียนรู้ภาษาเกาหลีในช่วงของรายการพูดจาภาษาเกาหลีทางสถานีวิทยุศึกษาแห่งนี้ค่ะโดยมีอาจารย์สิรินาถศิริรัตน์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรและดิฉันชุติมานันทวงศ์นะคะที่จะมาร่วมพบปะพูดคุยแล้วก็นำบทสนทนาต่างๆมาให้เราได้เรียนรู้ทั้งคำศัพท์แล้วก็ประโยคสนทนาต่างๆที่น่าจดจำและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะช่วงพูดจาภาษาเกาหลีของเราเนี่ยนะคะดำเนินมาถึงตอนที่สามแล้วนะคะหลังจากที่เราได้พูดคุยครั้งแรกเลยให้รู้จักประโยคการทักทายการแนะนำตัวกันไปแล้ว
สำหรับตอนแรกของเรานะคะ ยังจำได้ไหมคะ ชื่อตอนว่าชากีโซแกก็คือการแนะนำตัวนั่นเองค่ะ
ค่ะก็จะให้รู้จักว่าเราชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหนครอบครัวเราเป็นอย่างไรมีพ่อแม่พี่น้องกี่คนอะไรทำนองนั้นนะคะและบทที่สองก็จะเป็นเรื่องของการถามข้อมูลส่วนตัวใช่ไหมคะ
ซึ่งภาษาเกาหลีก็คือแคอินชิลมุนนั่นเองค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังอาจจะบอกว่าโอ้โหแค่สองตอนแรกทำไมเรารู้อะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายแล้วจะจำกันได้หมดหรือไม่อะไรไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะเราจะมาฝึกไปพร้อมๆกันเพราะว่าในวันนี้เป็นตอนที่สามเราจะมีชื่อว่า
อินซา
ซึ่งแปลว่า
การทักทายค่ะ
ค่ะเราก็จะเริ่มนำข้อมูลต่างๆในบทที่หนึ่งและบทที่สองนะคะมาทำเป็นบทสนทนาเป็นลักษณะของตัวอย่างการสนทนาเมื่อบุคคลสองคนมาพบปะเจอเจอกันซึ่งครั้งนี้คงจะต้องสมมุตินะคะให้อาจารย์สิรินาถในฐานะที่เก่งภาษาเกาหลียกย่องให้เป็นคนเกาหลีไปเลยละกันนะคะแล้วก็จะมีดิฉันชุติมาที่จะเป็นเหมือนคู่สนทนาที่จะฝึกภาษาเกาหลีไปพร้อมๆกับคุณผู้ฟังด้วยนะคะซึ่งคุณผู้ฟังฟังอยู่ที่บ้านก็อาจจะลองสมมุติเป็นชื่อของคุณเองใส่ไปแทนชื่อดิฉันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะงั้นในวันนี้เมื่อชื่อบทของเราจะเป็นเรื่องของอินซาการทักทายงั้นเรามาเริ่มต้นที่จะรู้จักทักทายกันในครั้งแรกที่พบปะเจอเจอกันระหว่างสาวเกาหลีกับสาวไทยก็แล้วกันนะคะ
안녕하세요.
네, 안녕하세요.
처음 뵙겠습니다.
만나서 반갑습니다.
저는 김지연이에요. 한국에서 왔어요. 이름이 뭐예요?
저는 주티마예요. 태국 사람이에요.
저는 교수예요.
저는 라디오 방송자예요.
안녕히 가세요. 또 만나요.
안녕히 가세요. 또 만나요. เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟังคะ ฟังบทสนทนาสั้นๆง่ายๆ แค่สวัสดี ทักทายกันแล้วก็บอกว่าชื่ออะไรทำงานอะไร จากนั้นก็แยกย้ายกันไปใช่ไหมคะใน
ใช่ค่ะ
บทสนทนาครั้งแรกนี้ อาจจะมีไม่กี่ประโยค ไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังฟังทันไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราจะให้คุณผู้ฟังได้ฟังซ้ำกันอีกรอบนะคะ แล้วค่อยมารู้จักกับคำแปลและความหมายของแต่ละประโยคในบทสนทนาครั้งนี้ค่ะ
안녕하세요.
네, 안녕하세요.
처음 뵙겠습니다.
만나서 반갑습니다.
저는 김지연이에요. 한국에서 왔어요. 이름이 뭐예요?
저는 주티마예요. 태국 사람이에요.
저는 교수예요.
저는 라디오 방송자예요.
안녕히 가세요. 또 만나요.
안녕히 가세요. 또 만나요. เอาแล้วนะคะ หลังจากที่ได้พักกันเมื่อฟังบทสนทนากันแล้วเรียบร้อย ทีนี้อาจารย์สิรินาถศิริรัตน์ก็จะมาแปลทีละประโยคให้เราได้ฟังได้จำ และยังไงก็อย่าลืมจดทันก็ลองจดกันนะคะ เผื่อจะได้นำไปใช้กับเพื่อนๆดูบ้างค่ะ
안녕하세요 สวัสดีค่ะ สบายดีไหม
เน่อันยองอาเซโยค่ะ สบายดีค่ะ แล้วคุณล่ะคะ
처음 뵙겠습니다 ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
만나서 반갑습니다. ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ
저는 김지연이에요. 한국에서 왔어요. 이름이 뭐예요? ฉันชื่อคิมจียอนค่ะ ฉันมาจากประเทศเกาหลี คุณชื่ออะไรคะ
저는 주티마예요. 태국 사람이에요. ดิฉันชื่อชุติมาค่ะ แล้วก็เป็นคนไทยด้วยนะคะ
저는 교수예요. ฉันเป็นอาจารย์ค่ะ
저는 라디오 방송자예요. ฉันเป็นนักจัดรายการวิทยุค่ะ
안녕히 가세요. 또 만나요. ลาก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
안녕히 가세요 또 만나요 ลาก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟังคะนี่ก็คือประโยคทั้งหมดที่เราทั้งสองคนสนทนาสลับกันค่ะ สลับกันสวัสดีแล้วก็ทักถาม พูดคุยเรื่องเป็นคนที่ไหนทำอาชีพอะไรอย่างไรนี่เป็นบทสนทนาที่สามารถจำไปใช้ได้กันทุกวันกับทุกคนเลยทีเดียวใช่ไหมคะอาจารย์ศิรินาถคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้เมื่อได้รู้จักคำแปลของแต่ละประโยคกันแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้อาจารย์สิรินาถก็อาจจะอธิบายทั้งหมดแล้วล่ะค่ะว่าในการทักทายตามธรรมเนียมของชาวเกาหลีนั้น เขาจะมีประโยคทักทายอะไรกันอย่างไรบ้างทั้งตอนสวัสดีและตอนจากลากันค่ะ
ค่ะสำหรับประโยคแรกนะคะ เราจะทักทายด้วยคำว่าสวัสดี ภาษาเกาหลีก็คือ 안녕하세요 안녕하세요 นะคะ หรือบางท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟังคำว่า 안녕하십니까 안녕하십니까 ซึ่งทั้งสองนี้มีความหมายเหมือนกันก็คือแปลว่าสวัสดีนะคะ เพียงแต่ว่า 안녕하십니까 ฟังแล้วเป็นทางการมากกว่าใช้กับผู้ที่อาวุโสมากๆนะคะ หรือว่าที่เมื่อนักจัดรายการทีวีทักทายท่านผู้ฟังนะคะ ก็อาจจะใช้คำนี้ได้ ส่วนคำว่า 안녕하세요 นี้ใช้ได้ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปเมื่อเราพบเจอกับบุคคลต่างๆนะคะ ส่วนคำตอบเมื่อโดนทักถามมาว่า 안녕하세요 สวัสดีค่ะสบายดีไหมนั่นก็คือ 네 안녕하세요 네 안녕하세요 คำว่า 네 เป็นการตอบรับนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ ก็คือถ้าผู้หญิงพูดก็คือค่ะ ถ้าผู้ชายพูดก็คือครับนั่นเองค่ะ 네 안녕하세요 ค่ะ หรือครับ สบายดี แล้วคุณล่ะก็เหมือนเป็นการถามย้อนตอบกลับไปนะคะ เป็นการทักทายกัน
ค่ะ แล้วที่จริงลองฟังที่อาจารย์สิรินาถอธิบายนี้เหมือนกับว่าคำว่าอันยองฮาเซโยนี่ใช้ได้ตั้งแต่ว่าสวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ แล้วตัวคุณล่ะคะเป็นอย่างไรบ้าง ทำนองนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เหมือนกับที่เราพูดภาษาไทยกันเนี่ย สวัสดีค่ะนี่ใช้ได้ในทุกกรณีเลย
ค่ะโดยที่ไม่เลือกเวลาว่าจะเป็นเช้ากลางวันหรือว่าเย็นนะคะ
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเป็นบุคคลในครอบครัวหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันนะคะ หรือเราอาจจะทักทายเด็กๆตัวเล็กๆนะคะ เราอาจจะใช้คำว่า อันยอง อันยอง หรือถ้าแปลก็คือคำว่าหวัดดีนั่นเองค่ะ
อ๋อ ให้มัน
ง่ายๆค่ะ
สั้นๆ แบบดูกระชับขึ้นอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้นเราก็มาทวนกันสักนิดนะคะ อันยองฮาเซโย นะคะ แล้วก็ อันยองฮาชิมนิกะ นี่จะสุภาพขึ้น เป็นทางการมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็สนิทสนมเป็นกันเองก็ อันยอง ใช้ได้ไหมคะ <laughs> พอจะสำเนียงได้บ้างหรือยังคะเนี่ย
ถูกต้องค่ะ อ่า โอเคค่ะ <laughs>
<laughs> ค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เมื่อเวลาคนเกาหลีเขาทักทายด้วยคำว่าสวัสดี เขาจะไม่ยกมือไหว้เหมือน
คนไทย
คนไทย แต่ว่าเขาจะก้มหัวลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การที่
โค้งคำนับลักษณะนั้น
อ่านะคะ ก็คือการที่ระดับของการโค้งนะคะ จะมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ขึ้นอยู่กับผู้ที่เราทักทายด้วยนะคะ
อืม ถ้าเป็นผู้ใหญ่มากเราก็จะโค้งให้มากหน่อย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กๆก็ อืม เหมือนกับพยักหน้านิดๆทำนองนั้น
อ่าแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กๆ หรือเพื่อนก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องโค้งก็ได้ ก็คืออาจจะยกมือแล้วก็อันยองทำ
อืม อ่า เหมือนกับยกมือทักทายค่ะ
ใช่ อย่างนี้ไปด้วย
ค่ะ นี่ก็คือการทักทายเมื่อแรกที่พบหน้ากันนะคะ จากนั้นมันจะมีอีกประโยคนึงนี่คะ อาจารย์ศรีนาถที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ ถ้าเป็นครั้งแรกที่เราได้บังเอิญพบปะเจอเจอกัน นั่นก็คือพอบอกสวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเนี่ยค่ะ
ค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ คำว่ายินดีที่ได้รู้จักภาษาเกาหลีก็คือ 처음 뵙겠습니다 처음 뵙겠습니다 นะคะ 처음แปลว่าครั้งแรก 뵙겠습니다 แปลว่าพบหรือเจอนะคะ 처음 뵙겠습니다 เป็นสำนวนนะคะ ก็คือยินดีที่ได้รู้จักนั่นเองค่ะ
อย่างนี้ต้องจำไปทั้งประโยคเลยใช่ไหมคะนั่นก็คือความหมายว่าประโยคนี้เราจะได้ใช้กับบุคคลที่เราเพิ่งพบเขาเป็นครั้งแรกหลังจากที่ทักทายพูดคุยกันแล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักใช่ไหมคะ ชออึมเปปเกตซึมนิดา
ค่ะ นอกจากคำว่าชออึมเปปเกซึมนีดาแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหลายประโยคเลยทีเดียวค่ะ ก็คือมันนาซอพันกับซึมนีดา มันนาซอพันกับซึมนีดา นะคะ อันนี้มันนาซอก็คือพบเจอนะคะ พันกับซึมนีดา แปลว่ายินดีหรือดีใจ เมื่อเอามารวมกันก็เป็นสำนวนประโยคที่หมายความว่ายินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้พบเจอนั่นเองค่ะ
ค่ะ มันนาซอพันกับซึมนิดา
ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ค่ะ หรือจะพูดสั้นๆว่า มันนาซอพันกาวอโย ก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืม นี่เมื่อกี้พันกับซึมนิดานี่จะเป็นคำสุภาพทางการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอให้สนิทสนมกันหน่อยก็เป็นมันนาซอพันกาวอโย
ค่ะ
มันนาซอพันกาวอโยค่ะ
ต้อง ค่ะ นอกจากสองคำนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งประโยคด้วยนะคะ ก็คือ มันนาเกเทอซอคิปึมนิดา มันนาเกเทอซอคิปึมนิดา มันนาเกเทอซอ ก็คือได้พบได้เจอนะคะ คิปึมนิดา ก็คือยินดีหรือดีใจ ได้พบได้เจอแล้วรู้สึกดีใจนะคะ เป็นสำนวนนั่นก็คือยินดีที่ได้พบนั่นเองค่ะเหมือนกันค่ะ
อื ม แล้วใช้แตกต่างกันยังไงไหมคะ เพราะรู้สึกว่าออกเสียงยากเหมือนกันนะคะ มันนาเกเทออซอคิบึมนิดา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็ใช้ได้ทั้งสามประโยคเลยนะคะ
อืมใช้แทนกันได้เลยนะคะ
ใช้แทนกันได้เลยค่ะ เพียงแต่รูปประโยคอาจจะแตกต่างกัน รูปประโยคทางโครงสร้างทางไวยากรณ์อาจจะแตกต่างกัน แต่ว่าความหมายเนี่ยก็คือเหมือนกันนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นอกจากลงท้ายด้วยดาแล้วนะคะ ยังลงท้ายด้วยด้วยรูปโยอีก นั่นก็คือคำว่า 만나게 되어서 기뻐요 만나게 되어서 기뻐요 แปลความหมายเหมือนกันก็คือยินดีที่ได้พบ ยินดีที่ได้เจอ ยินดีที่ได้รู้จักนั่นเองค่ะ
ค่ะก็ดูเหมือนว่ามันนาเกเทออโซคีปอโยนี่จะเป็นคำที่กันเองมากขึ้นกว่าคำว่ามันนาเกเทออโซคีบึมนิดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าลงท้ายด้วยดานี่รู้สึกจะสุภาพถ้าลงท้ายด้วยโยนี่เหมือนกันเองแล้วก็ใช้กันอยู่ในปัจจุบันธรรมดาธรรมดา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ ทบทวนให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับประโยคที่ว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ 처음 뵙겠습니다. 처음 뵙겠습니다. ประโยคที่สองนะคะ 만나서 반갑습니다. 만나서 반갑습니다. หรือ 만나서 반가워요. 만나서 반가워요. รูปประโยคที่สามนะคะ 만나게 되어서 기쁩니다. 만나게 되어서 기쁩니다. หรือ 만나게 되어서 기뻐요. 만나게 되어서 기뻐요. ทั้งหมดนี้นะคะ มีความหมายเดียวกันก็คือ ยินดีที่ได้พบ ยินดีที่ได้รู้จักนั่นเองค่ะ
โอ้โหเรียกว่าตอนนี้เราสามารถนำไปเลือกใช้ได้สบายๆเลยนะคะมีคำให้เราเลือกเยอะแยะเลยแต่ว่าที่เราคุ้นๆกันอยู่บ่อยๆก็น่าจะเป็นมันนาซอพันกับซึมนิดามันนาซอพันกับซึมนิดาใช่ไหมคะก็
ค่ะ
คิดว่าคุณผู้ฟังหลายท่านถ้าฟังภาษาเกาหลีเรามาตั้งแต่ชุดแรกๆนะคะคงพอจะจำประโยคนี้ได้ดีแน่นอนแต่ก็ไม่เป็นไรครั้งนี้อาจารย์สิรินาถนำมาให้เราเลือกใช้เพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะนอกเหนือจากประโยคแค่ทักทายสวัสดีนี่แล้วนะคะแหมในบทนี้ที่เราพูดคุยกันเราก็ยังมีทักทายกันเรื่องชื่อด้วยซึ่งครั้งที่แล้วเราก็ลองให้ทดลองแนะนำตัวเราเองโดยการใส่ชื่อลงไปในรูปแบบประโยคด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันชื่ออะไรนะคะ ก็คือให้เอาคำว่าชอนึนนะคะ แล้วก็บวกชื่อของเรา
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ลงท้ายด้วย อี เอ โยหรือ
กระทรวงศึกษาธิการ
เยโยนะคะให้ดูว่าชื่อของเรามีตัวสะกดหรือไม่
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
ถ้าหากมีตัวสะกด
ถนนศรีอยุธยา
ให้ใส่
ด้วยระบบ เอฟเอ็มความถี่
คำว่าอี เอโยตามหลังนะคะ
เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
ถ้าหากว่าชื่อของเราไม่มีตัวสะกดก็ให้บวกคำว่า
ที่ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท เอ็มโอ อีเรดิโอไทยดอทเน็ต
เยโยตามหลังนะคะ ยกตัวอย่างอย่างประโยคในบทนี้ก็คือประโยคที่ว่าฉันชื่อคิมจียอนนะคะ ประโยคภาษาเกาหลีว่าชอนึนคิมจียอนเยโย 저는 김지연이에요 นะคะ แปลว่าฉันชื่อคิมจียอน
นั่นก็ ค่ะ นั่นก็คือนำคำว่าจียอนบวกด้วย อี เอ โย ใช่ไหมคะ แล้วก็มาออกเสียงให้เชื่อมกันไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะเป็น
저는 김지연이에요 นะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ ฉันมาจากประเทศเกาหลีนะคะ พูดว่า 한국에서 왔어요 한국에서 왔어요 นะคะ ฮันกุกแปลว่าประเทศเกาหลีใต้นะคะ เอซอวัสซอโย เอซอวัสซอโย แปลว่ามาจาก เมื่อเอาทั้งสองมารวมกันนะคะ 저는 한국에서 왔어요 ฉันมาจากประเทศเกาหลีค่ะ หลังจากที่แนะนำชื่อตัวเองนะคะ แล้วก็บอกว่ามาจากที่ไหนแล้ว ก็อยากจะทราบบ้างว่าคู่สนทนาชื่ออะไรนะคะ เราจะถามว่า 이름이 뭐예요? 이름이 뭐예요? นะคะ แปลว่าชื่ออะไรคะ คุณชื่ออะไรคะ นะคะ 이름แปลว่า ชื่อ 뭐예요 แปลว่าอะไร เมื่อรวมกัน 이름이 뭐예요 ก็คือคุณชื่ออะไรนั่นเองค่ะ
อืม นี่เองนะคะ ก็จะเป็นประโยคคำถามที่เราจดๆกันไว้นะคะ จะได้จำกันได้ด้วยนะคะ อิรุมิมอเยโย อิรุมิมอเยโย แปลว่าคุณชื่ออะไรคะ แล้วรู้สึกว่าอาจารย์สิรินาจะถามดิฉัน งั้นเดี๋ยวดิฉันจะตอบบ้างนะคะ ชอนึนชุติมาเยโย ชอนึนชุติมาเยโย อันนี้เริ่มจำได้แม่นขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องการนำชื่อมาใส่ตรงประโยคนั่นเองนะคะ ชอนึนแปลว่าฉัน แล้วก็ชุติมาก็คือชื่อของตัวเอง แล้วก็เยโยนั่นก็คือมาใส่ท้าย เพราะว่าเลือกใช้เยโย เพราะว่าชื่อชุติมานั้นไม่มีตัวสะกด คุณผู้ฟังยังจำได้ไหมคะ แล้วลองใส่ชื่อตัวเองดูบ้างหรือเปล่าคะ ว่าจะใช้ว่าอีเยโยหรือเยโย
ค่ะ แล้วประโยคถัดไปที่พูดก็คือบอกว่าตัวเองเป็น
คนไทย
คนไทยใช่ไหมคะ
ดิฉันชุติมาเป็นคนไทยค่ะ <laughs> เพราะว่ายังพูดภาษาไทยเก่งกว่าภาษาอื่นๆแน่นอนเลย ดิฉันก็เลยต่อด้วยประโยคที่ว่า แทกุกซาลามมีเยโย แทกุกซาลามมีเอโย ซึ่งแปลว่า
ค่ะ แทกุกนะคะ ก็หมายถึงประเทศไทยค่ะ ซารัมแปลว่าคนนะคะ เยโย แปลว่าเป็น เมื่อเอาทั้งสามมาเรียงต่อกันนะคะ ก็คือ แทกุกซารามิเอโย เป็นคนไทยแปลจากหลังมาข้างหน้านะคะ เป็นคนไทย แทกุกซารามิเอโย ถ้าหากว่าเป็นคนเกาหลีก็ ฮันกุกซารามิเอโย นะคะ เอาคำว่าประเทศเกาหลี ซึ่งก็คือฮันกุกไปแทนคำว่าแทกุก ซึ่งแปลว่าประเทศไทยนั่นเองค่ะ ง่ายๆนะคะ ต่อไปก็คือประโยคที่ว่าฉันเป็นอาจารย์ค่ะ ฉันเป็นอาจารย์ ภาษาเกาหลีว่า 저는 교수예요 저는 교수예요 저는ก็อย่างที่เรารู้กันดีนะคะ แปลว่าฉันนะคะ 교수แปลว่าอาจารย์นะคะ 교수ไม่มีตัวสะกดก็บวกกับคำว่าเยโยที่แปลว่าเป็นนะคะ เอามาเรียงต่อกันค่ะ 저는 교수예요แปลว่าฉันเป็นอาจารย์ค่ะ
นั่นก็คือถ้าเป็นอาชีพอื่นๆก็นำคำศัพท์ของอาชีพนั้นๆมาใส่แทนและจะลงท้ายด้วย e a o หรือ เยโย ก็แล้วแต่ว่ามีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าประโยคต่อไปดิฉันก็ตอบว่าชอนุนราดิโอพังซงจาเยโย คือไม่มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
พังซงจา แล้วก็ตามด้วยเยโย เป็นชอนุนราดิโอพังซงจาเยโย
ค่ะ ชอนึนก็คือฉัน ราดิโอก็คือวิทยุนั่นเองค่ะ พังทรงจาก็คือนักจัดรายการ ราดิโอพังทรงจาก็คือนักจัดรายการวิทยุนะคะ พังทรงจา จาตัวสุดท้ายไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นให้บวกกับคำว่าเป็น ก็คือเยโยนะคะ รวมกันแล้ว ชอนึนพังทรงจาเยโย ก็คือฉันเป็นนักจัดรายการวิทยุนั่นเองค่ะประโยคต่อไปนะคะ เมื่อทักทายกันพอสมควรแล้วเราก็จะบอก
จากลากันแล้วค่ะ
จากลากันอำลากันนะคะ เมื่อจากลากันเนี่ยนะคะ มีประโยคอยู่สองประโยคนะคะ ก็คือคำว่า 안녕히 가세요 안녕히 가세요 ซึ่งแปลว่าลาก่อนนะคะ 안녕히แปลว่าสวัสดิภาพนะคะ คาเซโยแปลว่าไปนะคะ ก็คือหมายถึงว่าให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนั่นเองค่ะ안녕히 가세요นะคะ แล้วเมื่อเราต้องการจะกล่าวลาแก่ผู้ที่ยังอยู่นะคะ ก็จะพูดได้เป็นประโยคภาษาเกาหลีว่า 안녕히 계세요 안녕히 계세요 안녕히ก็คือโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยนะคะ เคเซโยแปลว่าอยู่ ก็คือหมายถึงให้อยู่โดยสวัสดิภาพนะคะ อันนี้สำหรับผู้ที่ไปนะคะ พูดให้คนที่ยังอยู่ณที่นั้นนะคะ
ตรงจุดนี้นะคะ บางทีคุณผู้ฟังอาจจะสงสัย เอ๊ะ ทำไมมีให้ไปดีๆนะ หรือว่าให้อยู่ดีๆนะ มีประโยคที่แยกกัน ตรงนี้แหละคือส่วนที่แตกต่างระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมเกาหลี ถ้าของไทยเราก็จะบอกว่าไปแล้วนะ สวัสดีนะ อะไรทำนองนั้นไปเลยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
อะไรทำนองนี้
อืม
แต่ว่าของเขาจะมีคนที่เหมือนกับเราไปเยี่ยมบ้านเขา ถ้าเขาอยู่กับบ้าน เขาก็จะพูดประโยคนึง ส่วนเราเมื่อจะออกจากบ้านเขา เราก็จะพูดอีกประโยคนึง ซึ่งตรงนี้อาจารย์ศรีนาถคงจะทบทวนอีกทีละค่ะ
ค่ะ สำหรับผู้ที่ไปนะคะ จะพูดอำลาเจ้าบ้านนะคะจะพูดคำว่า
ค่ะ
안녕히 계세요 안녕히 계세요 นะคะ และเจ้าบ้านจะพูดบอกลาแขกที่จะเดินทางกลับนะคะ ก็อาจจะพูดว่า 안녕히 가세요 안녕히 가세요 แตกต่างกันตรงนิดเดียวก็คือคำว่าเคกับคำว่าคานั่นเองนะคะ
ค่ะเอาง่ายๆว่าเจ้าของบ้านก็พูดว่าคาเซโย อันยองฮีคาเซโย ส่วนผู้ที่ไปเยี่ยมเยียนเขาก็จะเป็นอันยองฮีเคเซโย อันยองฮีเคเซโย นะคะ ตรงนี้คือส่วนที่แตกต่างกัน คงจะต้องจำให้แม่นๆแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีประโยคที่ว่าแล้วพบกันใหม่นะคะ ซึ่งเราจะพูดกันทุกครั้งเมื่อปิดรายการของเรานะคะ ก็คือคำว่า โตมันนายโย โตมันนายโย นะคะ โตแปลว่าอีกครั้งนะคะ มันนายโยแปลว่าพบเจอนะคะ โตมันนายโยก็คือแล้วพบกันใหม่นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
อืมค่ะ เราคงจะต้องเจอกับประโยคอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าโตมันนายโยก็จะเป็นประโยคเดียวที่เราน่าจะจำไว้ใช้นะคะ เผื่อว่าเราเจอเพื่อนๆแล้วบอกว่าเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะ จะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ดี หรือจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้าอะไรก็ตามทีก็อย่าลืมนะคะ ประโยคที่สั้นๆง่ายๆนะคะ โตมันนายโย แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ วันนี้ยังหยิบยกประโยคที่บอกการทักทายเนี่ยนะคะ มาหลายประโยคด้วยกันนะคะ เริ่มต้นด้วยประโยคแรกค่ะ หากเราจะทักทายก่อนเข้านอนนะคะ ว่าราตรีสวัสดิ์ภาษาเกาหลีพูดว่า 안녕히 주무세요 안녕히 주무세요 นะคะ เมื่อมีใครทักทายเราว่า 안녕히 주무세요 เราก็สามารถพูดคำเดิมกลับไปได้เลยค่ะว่า 안녕히 주무세요
ด้วยความหมายว่าราตรีสวัสดิ์ใช่ไหมคะแยกคำแปลให้หน่อยสิคะ
นั่นเอง ใช่ค่ะ อันยองฮี
อันยองฮี
นะคะ อันยองฮีก็คือโดยสวัสดิภาพนะคะ โดยปลอดภัยนั่นเองค่ะ ชูมูเซโย แปลว่าหลับนะคะ รวมกันหลับโดยสวัสดิภาพเราก็ไม่พูดกันในภาษาไทยนะคะ เราจะบอกว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะแปลความหมายเป็นสำนวนอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ อื ม เหมือนกับก็ให้นอนหลับฝันดีอะไรทำนองนั้นใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ยินประโยคทักทายสวัสดีจากลาราตรีสวัสดิ์อะไรกันแล้วเรียบร้อย แต่ดิฉันว่ามีอยู่ประโยคนึงนะคะ ที่เราจะได้ยินเวลาพบกับผู้อื่นอยู่เสมอๆ หรือว่ากรณีที่เราไปถามทาง หรือว่ามีคนเขาช่วยบอกอะไรเราอย่างเงี้ย เราก็จะต้องขอบคุณใช่ไหมคะ โดยมารยาทไทยแล้วด้วย
ค่ะ คำว่าขอบคุณนะคะ ภาษาเกาหลีพูดว่า คัมซาฮัมนีดา คัมซาฮัมนีดา หรือถ้าหากเป็นคนสนิทกันก็ คัมซาเฮโย คัมซาเฮโย
คำขอบคุณนี่ใช้ได้ในทุกกรณีทุกเมื่อเลยใช่ไหมคะ ที่จะขอบคุณใครสักคนหนึ่งที่ทำอะไรต่ออะไรให้เราก็ตามทีใช่ไหมคะ
ค่ะ
คำซาฮัมนิดาหรือ
คำซาแฮโย
ค่ะ
ซึ่งคำว่าคำซาแฮโย ท่านผู้ฟังที่ฟังรายการของเราจนสิ้นสุดรายการนะคะ อาจจะได้ยินจากเนื้อเพลงนะคะ ที่ปิดท้ายรายการของเราก็ได้
ช่วงท้ายรายการนะคะ ถ้าไม่ถูกเฟดเพลงลงซะก่อนนะคะ ตรงท้ายรายการจะมีคำว่า คำซาเฮโย
นะคะ เป็นคำแรกที่ขึ้นมาในเนื้อเพลงเพลงนั้น
แม้พอเล่ามาถึงตอนนี้ เวลาของเราก็เกือบๆจะหมดแล้วล่ะค่ะ เหลือเวลาอีกไม่มากนัก คงจะมีอีก สองสาม คำนะคะ ที่จะมาบอกเล่าให้ได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะ นอกจากคำขอบคุณนะคะ คำว่าคำซาฮัมนีดากับคำซาฮโยแล้ว เรายังมีประโยคที่ว่าโคมับซึมนีดา โคมับซึมนีดา ซึ่งแปลว่าขอบคุณเช่นเดียวกันนะคะ และโคมาวอโย โคมาวอโย ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ฟังนะคะ ดูหนังเกาหลีแล้วนะคะ อาจจะได้ยินทั้งสองประโยคนี้บ่อยๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการใช้สลับสับเปลี่ยนกันด้วยความหมายที่เท่าเทียมกันใช่ไหมคะว่า
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนั่นเอง
ค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งนึงคะ คำว่าขอบคุณนะคะ คัมซาฮัมนีดา
คัมซาฮัมนิดา
คัมซาเฮโย
คัมซาเฮโย
โคมับซึมนีดา
โคมับซึมนิดา
โคมาวอโย
โคมาวายโย
ค่ะ
ทั้งหมดนี้แปลว่าขอบคุณค่ะ ทีนี้คนไทยแหมมารยาทดีค่ะ <laughs> บางทีอาจจะบังเอิญไปขึ้นรถเมล์และเบียดกันอะไรนิดหน่อย ไปโดนคนอื่นเข้าก็จะบอกว่าขออภัยหรือว่าขอโทษเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คำคำนี้เราน่าจะเรียนรู้กันไว้บ้างก็คงดีนะคะ
ค่ะ คำว่าขอโทษภาษาเกาหลีนะคะ ก็มีอยู่ สาม คำด้วยกันนะคะ คำแรกเลยนะคะ คือคำว่า เมียนฮัมนีดา เมียนฮัมนีดา
เมียนฮัมนิดา
นะคะ แปลว่าขอโทษค่ะ แล้วก็ถ้าหากจะลงท้ายเป็นรูปโยนะคะ ก็จะพูดได้ว่า เมียนเฮโย เมียนเฮโย
เมียนเฮโย
ค่ะ
เมียนเฮโย แปลว่าขอโทษค่ะ
ขอโทษ ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะถามทางคนเกาหลีนะคะ ก็อาจจะขอโทษเขาสักนิดหน่อยก่อน ก่อนที่จะถามทางนะ ขอโทษค่ะ ขอถามทางหน่อย ก็อาจจะพูดว่า ชิเลฮัมนีดา ชิเลฮัมนีดา ซึ่งแปลว่า ขอโทษขออภัยที่เสียมารยาทอยู่ในวงเล็บนะคะ เออ
อ๋อ นี่เหมือนกับว่าเป็นคำขออภัยว่าขอรบกวนสักนิดนึงอะไรทำนองนั้นใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
อันนี้เฉพาะชิเลฮัมนิดาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชิเลฮัมนิดานี่จะใช้เหมือนกับเริ่มต้นก่อนที่เราจะซักถามอะไรกับผู้อื่นเป็นการให้เกียรติเขาขออนุญาตเขา
อ่า ค่ะ
ขอโทษนะคะอะไรเงี้ย
หรือ นักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ จะพูดขัดจังหวะอาจารย์ที่กำลังสอนอยู่ก็อาจจะใช้คำว่าชิเลฮัมนีดา หรือจะมีคำหนึ่งก็คือคำว่า 죄송합니다 ก็ได้เช่นกันค่ะ
죄송합니다
ค่ะ
죄송합니다
อืมค่ะ
ขอโทษค่ะ
นะคะ แต่โดยทั่วๆไปแล้วนะคะ ประโยคที่ใช้แล้วก็พบบ่อยก็ให้จำเอาไว้อาจจะยากสักนิดนึงนะคะสำหรับคำว่าขอโทษภาษาเกาหลีก็เราก็ใช้ง่ายๆ ก็คือประโยคแรกที่ได้แนะนำไปก็คือคำว่า미안합니다หรือ미안해요อันนี้จะใช้โดยทั่วไปเลยละค่ะ
ค่ะ งั้นจำง่ายๆ อะไรที่ลงโยโยนี่แหละค่ะ 미안해요 미안해요 ขอโทษค่ะ ซึ่งดิฉันก็อยากจะบอกตอนนี้เลยล่ะค่ะ 미안해요 미안해요 ขอโทษค่ะ หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ สำหรับรายการพูดจาภาษาเกาหลีในวันนี้ กับอาจารย์สิรินาถศิริรัตน์และดิฉัน ชุติมานันทวงศ์ ไว้เราค่อยพบกันใหม่ โอกาสหน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
안녕히 계세요. 다음에 또 만나요.
안녕히 계세요. 다음에 또 만나요.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต